ว่าแล้วนะครับบอร์ดประกันสังคมชุดเฉพาะกิจเลื่อนประชุมออกไปอย่างไม่มีกำหนดแล้วเลื่อนไปอย่างเนียนๆด้วยนะครับหลังจากที่ผมติดตามมาช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงเรียกร้องกันออกไปแชร์กันออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับที่บอกว่าเรื่องของตึก เจ็ดพัน ล้านสังคมยังคลางแคลงใจกันอยู่ว่าทำไมบอร์ดเนี่ยไม่เอาข้อมูลการประมูลการศึกษาการจัดซื้อเนี่ยมาแจกแจงให้กับประชาชนได้รับทราบว่าทำไมถึงไปซื้อมาตั้ง เจ็ดพัน ล้านบาทเงินของผู้ประกันตนนะครับแต่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญไปประเมินเนี่ยราคาจริงน่าจะอยู่สักประมาณ สามพัน ไม่สิไม่เกิน สี่พัน ล้านบาทเงินหายไปตั้ง สามถึงสี่พัน ล้านเป็นส่วนต่างไปอยู่ที่ตรงไหนอย่างไรจริงๆบอร์ดประกันสังคมต้องชี้แจงได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องทางหลักการอยู่แล้วในการลงทุนแต่ว่าก็บ่ายเบียงบ่ายเบียงเบียงไปเบียงมาแล้วก็อ้างว่าที่ประชุมเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนตั้งคณะกรรมการชุดเฉพาะกิจขึ้นมาชี้แจง นัดกันแล้ววันที่แปดเมษายนซึ่งก็คือเมื่อวานนี้อยู่ๆเลื่อนเลยครับเลื่อนไปแบบ เลื่อนไปแบบเงียบๆนะข่าวก็ไม่มีนะครับก็ต้องเป็นสื่อแบบสไตล์ยุคลนี่แหละรวมไปถึงมีสสอีกจำนวนหนึ่งเขาช่วยกันติดตามไม่อยากให้ปล่อยผ่านไปง่ายๆนะครับเพราะว่าเป็นเงินของผู้ประกันตนตั้ง สามพัน สี่พัน ล้านบาทที่ยังเป็นส่วนต่างที่อยู่ในปริศนาชี้แจงได้กระจบครับนะแจกแจงรายละเอียดออกมาจบนะไม่เห็นมีอะไรคือต้องโปร่งใสไงนะคนที่ออกมาคัดค้านเรื่องนี้นะครับหมายถึงว่าคัดค้านการตรวจสอบเนี่ยท่านต้องมองให้ละเอียดนะครับมันก็แค่โปร่งใสตรวจสอบได้ชี้แจงว่าเอาเงินผู้ประกันตนไปทำอะไรเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็พอกระแสแรงก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะแถลงวันนั้นวันนี้นะครับพอมีเรื่องแผ่นดินไหวมีข่าวภาษีคล้ำมีเรื่องเอ่อ Entertainment Complex กลับเงียบหายไปเลยนะครับตั้ง เจ็ดพัน ล้านคุณผู้ชมดูเอาเองนะครับทำงานกันแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนจะไม่ให้ผู้ประกันประกันตนเนี่ยเขาสงสัยได้ยังไงครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ